สวัสดีครับช่วงนี้ได้เวลาของสะเก็ดข่าวแล้วนะครับพบกันวันนี้วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์นะครับแน่นอนครับบรรยากาศงานวาเลนไทน์นั้นมากันทั่วประเทศเลยนะครับไปเริ่มต้นกันที่กรมการขนส่งทางบกกันก่อนเลยครับ ไม่ได้พามาดูคู่รักนะครับแต่ว่าพามาประมูลทะเบียนรถเลขสวยครับหมวดเลขคู่สองกไก่กไก่ครับเขาบอกว่าสองกไก่กไก่เนี่ยก็หมายความว่าสองเรามีกันและกันตลอดไปไฮไลท์สำคัญอยู่ที่การประมูลเลขนี้เลยครับสองกไก่กไก่สอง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  นี่ครับเขาก็เริ่มกันมาจากหลักล้านตอนนี้มาหยุดอยู่ที่เก้าล้านนะครับแม่น้องพริตตี้สาวสวยก็เดินถือป้ายอีกสักรอบหนึ่งเผื่ออาเฮียเฮียข้างหน้าเห็นแล้วอยากจะเปลี่ยนใจเพิ่มเงินประมูล
มันจะเป็นของเราหรือไม่อยู่ที่การตัดสินใจของ
ได้ผลด้วยครับ สุดท้ายครับ ผู้ที่ชนะการประมูลก็คือคนนี้เลยครับคุณธนพัฒน์ตันติเสวกุล สิบเอ็ดล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาทแหม่เลขดีซะด้วยครับ อธิบดีกรมการขนส่งทางบกครับคุณธีรพงษ์รอดประเสริฐก็มอบป้ายทะเบียนรถเลขสวยให้กับผู้ชนะการประมูลไปเลยครับ
Wow.
หล่อๆรวยๆแบบนี้คงไม่ต้องหวังเรื่องความรักแล้วใช่ไหมครับ